นี่ก็คือเป็นที่ต่อไปนะฮะที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ดอกไม้ใบไม้นะครับแม้กระทั่งแบบการตกแต่งด้วยระบบของน้ำนะครับมีน้ำพุหรือว่าการตกแต่งด้วยน้ำตกนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับให้เดินอยู่ในนี้นะครับเดินได้ทั้งวันเลยนะครับ